ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย พระมหาเถระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยฐานะศีลสัจจะ ขันติ ชาต11 มิถุนายน 2421 มรณะ 10 กุมภาพันธ์ 2481 ตนข้าพระศรีวิชัยภิกขุเกิดมาปีเปิกยีจุน 1240 ตัวพุทธศักราช 2420 ปรารถนาขอฮื้อข้าได้ตรัสรู้ปัญญาสัพพัญญูโพธิญาณเจ้าจิมเตอ ครูบาศรีวิชัยซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไป โดยเฉพาะในเขตล้านนาว่าเป็นตนบุญ หรือนักบุญอันมีความหมายเชิงยกย่องว่าเป็นนักบวชที่มีคุณสมบัติพิเศษ อาจพบว่ามีการเรียกอีกว่าครูบาเจ้าศรีวิชัย พระครูบาศรีวิชัย ครูบาศีลธรรม หรือทุเจ้าสิริ อ่านตุเจ้าสิริ แต่พบว่าท่านมักเรียกตนเองเป็นพระชยาภิกขุ หรือพระศรีวิชัยชนะภิกขุเดิมชื่อเฟือน หรืออินเฟือนบ้างก็ว่าอ้ายฟ้าร้องเนื่องจากในขณะที่ท่านถือกำเนิดนั้นปรากฏฝนฟ้าคะนองอย่างหนักส่วนอินเฟือนนั้น หมายถึงการเกิดกัมปนาทหวั่นไหวถึงสวรรค์ หรือเมืองของพระอินทร์ท่านเกิดในปีขานเดือน 9 เหนือ เดือน 7 ของภาคกลาง ขึ้น 11 ค่ำจะสอ 1240 เวลาพลบค่ำตรงกับวันอังคารที่ 11 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2421 ที่หมู่บ้านชื่อบ้านปาง ตำบลแม่ตื่น อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนท่านเป็นบุตรของนายควายนางอุสา มีพี่น้องทั้งหมด 5 คนมีชื่อตามลำดับ 1. นายไหว 2. นางอวน 3. นายอินเฟือน ครูบาศรีวิชัย 4. นางแว่น 5. นายทา ทั้งนี้นายควายบิดาของท่านได้ติดตามผู้เป็นตาคือหมื่นปราบผาบ ซึ่งมีอาชีพเป็นหมอคล้องช้างของเจ้าหลวงดาราดิเรกไทย เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่ 7 ช่วง พุทธศักราช 2414 ถึง 2431 ไปตั้งครอบครัวบุกเบิก ที่ทำกินอยู่ที่บ้านปางบ้านเดิม ของนายควายอยู่ที่บ้านสันป่ายางหลวงทางด้านเหนือของตัวเมืองลำพูน ในสมัยที่ครูบาศรีวิชัย หรือนายอินเฟือนยังเป็นเด็กอยู่นั้น หมู่บ้านดังกล่าวยังกันดารมากมีชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่มาก โดยเฉพาะชาว ปกาเกยอกะเหรี่ยง ในช่วงนั้นบ้านปางยังไม่มีวัดประจำหมู่บ้านจนกระทั่งเมื่อนายอินเฟือนมีอายุได้ 17 ปีได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อ ครูบาขติยะ ชาวบ้านเรียกว่าครูบ้าแข้งแคะเพราะท่านเดินขากระเพลก เดินธุดงค์จากบ้านป่าซางผ่านมาถึงหมู่บ้านนั้นชาวบ้าน จึงนิมนต์ท่านให้อยู่ประจำที่บ้านปางแล้ว ชาวบ้านก็ช่วยกันสร้างกุฏิชั่วคราวให้ท่านจำพรรษา ในช่วงนั้นเด็กชายอินเฟือนได้ฝากตัวเป็นศิษย์ และเมื่ออายุได้ 18 ปีก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่อารามแห่งนี้ โดยมีครูบาขัตติยะเป็นพระอุปัชฌาย์3 ปีต่อมา พุทธศักราช 2442 เมื่อสามเณรอินเฟืออนมีอายุย่างเข้า 21 ปีก็ได้เข้าอุปสมบทในอุโบสถวัดบ้านโฮ่งหลวง อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน โดยมีครูบาสมณวัดบ้านโฮ่งหลวง เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับนามฉายาในการอุปสมบทว่าสิริวิชโยภิกขุมีนามบัญญัติว่า พระศรีวิชัย ซึ่งบางครั้งก็พบว่าเขียนเป็นสรีวิชัย ศรีวิชัยหรือ สรีวิชัย เมื่ออุปสมบทแล้วสิริวิชโยภิกขุก็กลับมาจำพรรษาที่อารามบ้านปางอีก1 พรรษา จากนั้นได้ไปศึกษากรรมฐานและวิชาอาคมกับ ครูบ้าอุปาลวัดดอยแต่ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ต่อมาได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของครูบวัดไอคำอีกด้วย และอีกท่านหนึ่งที่ถือว่าเป็นครูของครูบาศรีวิชัยคือ ครูบาสมณวัดบ้านโฮ่งหลวง ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน ครูบาศรีวิชัยรับการศึกษาจากครูบาอุปลาวัดดอยแต่เป็นเวลา1 พรรษาก็กลับมาอยู่ที่อารามบ้านปางจนถึงพุทธศักราช 2444 อายุได้ 24 ปีพรรษาที่ 4 ครูบาขัตติยะได้จาริกออกจากบ้านปางไป บางท่านว่ามรณภาพ ครูบาศรีวิชัย จึงรักษาการแทนในตำแหน่งเจ้าอาวาส และเมื่อครบพรรษาที่ 5 ก็ได้เป็นเจ้าอาวาส วัดบ้านปางจากนั้นก็ได้ย้ายวัดไปยังสถานที่ที่เห็นว่าเหมาะสมคือบริเวณเนินเขา ซึ่งเป็นที่ตั้งวัดบ้านปางในปัจจุบัน เพราะเป็นที่วิเวก และสามารถปฏิบัติธรรมได้เป็นอย่างดี โดยได้ให้ชื่อวัดใหม่แห่งนี้ว่าวัดจอมศรีทรายมูลบุญเรือง แต่ชาวบ้านทั่วไปยังนิยมเรียกว่าวัดบ้านปางตามชื่อของหมู่บ้าน ครูบาศรีวิชัยเป็นผู้มี ศีลจารวัตรที่งดงามและเคร่งครัด โดยที่ท่านงดการเสพหมากเมี่ยงบุหรี่ โดยสิ้นเชิงท่านงดฉันเนื้อสัตว์ตั้งแต่เมื่ออายุได้ 26 ปี และฉันอาหารเพียงมื้อเดียว ซึ่งมักเป็นผักต้มใส่เกลือกับพริกไทยเล็กน้อยบางทีก็ไม่ฉันข้าวทั้ง5 เดือนคงฉันเฉพาะลูกไม้หัวมันเท่านั้น นอกจากนี้ท่านยังงดฉันผักตามวันทั้ง7 คือ ณอาทิตย์ไม่ฉันฟักแฟง วันจันทร์ไม่ฉันแตงโมและแตงกวา วันอังคารไม่ฉันมะเขือ วันพุธไม่ฉันใบแมงลัก วันพฤหัสบดีไม่ฉันกล้วย วันศุกร์ไม่ฉันเทา อ่านว่าเตา สาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่งลักษณะคล้ายเส้นผมมีสีเขียว วันเสาร์ไม่ฉันบอน นอกจากนี้ผักที่ท่านจะไม่ฉันเลยคือผักบุ้งผักปลอดผักเปลวผักหมากขี้กาผักจิกและผักเฮือด ผักฮีใบไม้เลียบอ่อน โดยท่านให้เหตุผลว่าถ้าพระภิกษุสามเณรรูปใดงดได้การบำเพ็ญกรรมฐาน จะเจริญก้าวหน้าผิวพรรณจะเปล่งปลั่งธาตุทั้งสี่จะเป็นปกติถ้าชาวบ้านงดเว้นแล้ว จะทำให้การถือคาถาอาคมดีนัก ครูบาศรีวิชัยมีความปรารถนาที่จะบรรลุธรรมะอันสูงสุดดังปรากฏจากคำอธิษฐานบารมีที่ท่านอธิษฐานไว้ว่า ตั้งปรารถนาขอฮื้อได้ถึงธรรมยึดเหนี่ยวเอาพระนิพพานสิ่งเดียว และมักจะปรากฏความปรารถนาดังกล่าวในตอนท้ายชองคัมภีร์ใบลานที่ท่านสร้างไว้ทุกเรื่อง อีกประการหนึ่งที่ทำให้ครูบาศรีวิชัยเป็นที่รู้จัก และอยู่ในความทรงจำของชาวล้านนาคือการที่ท่านเป็นผู้นำในการสร้างทางขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ โดยพลังศรัทธาประชาชนเป็นจำนวนมากทั้งกำลังกาย และกำลังทรัพย์ซึ่งใช้เวลาสร้างเพียง 5 เดือนเศษ โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐ แต่เรื่องที่ทำให้ครูบาศรีวิชัยเป็นที่รู้จักกันในระยะแรกนั้น เกิดเนื่องจากการที่ท่านต้องอธิกรณ์ ซึ่งระเบียบการปกครองสงฆ์ตามจารีตเดิมของล้านนานั้น ให้ความสำคัญแก่ระบบหมวดอุโบสถ หรือระบบหัวหมวดวัดมากกว่า และการปกครองก็เป็นไปในระบบพระอุปัชฌาย์อาจารย์กับศิษย์ซึ่งพระอุปัชฌาย์รูปหนึ่งจะมีวัดขึ้นอยู่ในการดูแลจำนวนหนึ่งเรียกว่าเจ้าหมวด อุโบสถโดยคัดเลือกจากพระที่มีผู้เคารพนับถือ และได้รับการยกย่องว่าเป็นครูบา ซึ่งหมายถึงพระภิกษุที่ได้รับความยกย่องอย่างสูง ดังนั้นครูบาศรีวิชัยซึ่งมีชื่อเสียงอยู่ในขณะนั้น จึงอยู่ในตำแหน่งหัวหมวดพระอุปัชฌาย์โดยฐานะเช่นนี้ครูบาศรีวิชัย จึงมีสิทธิตามจารีตท้องถิ่น ที่จะบวชกุลบุตรได้ทำให้ครูบาศรีวิชัย จึงมีลูกศิษย์จำนวนมากและลูกศิษย์เหล่านี้ก็ได้เป็นฐานกำลังที่สำคัญของครูบาศรีวิชัยในการดำเนินกิจกรรมทางศาสนา และกิจกรรมสาธารณประโยชน์อีกทั้ง ยังเป็นแนวร่วมในการต่อต้านอำนาจจากกรุงเทพ เมื่อเกิดกรณีขัดแย้งขึ้นในเวลาต่อมา ส่วนสงฆ์ในล้านนาเองก็มีแนวปฏิบัติที่หลากหลาย เนื่องจากมีการจำแนกพระสงฆ์ตามจารีตท้องถิ่นออกเป็นถึง18 นิกาย และในแต่ละนิกายนี้ก็น่าจะหมายถึงกลุ่มพระที่เป็นสายพระอุปัชฌาย์สืบต่อกันมาในแต่ละท้องที่ ซึ่งมีอำนาจปกครองในสายของตน โดยผ่านความคิดระบบครูกับศิษย์ และนอกจากนี้นิกายต่างๆนั้นยังเกี่ยวข้องกับชื่อของชั่วชาติอีกด้วยเช่นนิกายเชียงใหม่นิกายขึน เผ่าไทยขึนเบ้อเขิน นิกายยอง จากเมืองยองเป็นต้น สำหรับครูบาศรีวิชัยนั้นยึดถือปฏิบัติในแนวของนิกายเชียงใหม่ผสมกับนิกายยอง ซึ่งมีแนวปฏิบัติบางอย่างต่างจากนิกายอื่นๆ มีธรรมเนียมที่ยึดถือคือการนุ่งห่มที่เรียกว่ากุมผ้าแบบรัดอกสวมหมวกแขวนลูกประคำถือไม้เท้า และพัด ซึ่งยึดธรรมเนียมมาจากวัดดอยแต่ โดยอ้างว่าสืบวิธีการนี้มาจากลังกา การที่ครูบาศรีวิชัยถือว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะบวชกุลบุตรได้ตามจารีตการถือปฏิบัติมาแต่เดิมนั้นทำให้ขัดกับพระราชบัญญัติการปกครองคณะสงฆ์รศ. 121 พุทธศักราช 2446 เพราะในพระราชบัญญัติดังกล่าวกำหนดว่าพระอุปัชฌาย์ที่จะบวชกุลบุตรได้ต้องได้รับการแต่งตั้งตามระเบียบการปกครองของสงฆ์จากส่วนกลางเท่านั้น โดยถือเป็นหน้าที่ของเจ้าคณะแขวงนั้นๆ เป็นผู้คัดเลือกผู้ที่ควรจะเป็นอุปัชฌาย์ได้ และเมื่อคัดเลือกได้แล้ว จึงจะนำชื่อเสนอเจ้าคณะผู้ใหญ่ในกรุงเทพเพื่อดำเนินการแต่งตั้งต่อไป การจัดระเบียบการปกครองใหม่ของกรุงเทพนี้ถือเป็นวิธีการสลายจารีตเดิมของสงฆ์ในล้านนาอย่างได้ผลองค์กรสงฆ์ล้านนาก็เริ่มสลายตัวลงทีละน้อย เพราะอย่างน้อยความขัดแย้งต่างๆก็เกิดขึ้นระหว่างสงฆ์ในล้านนาด้วยกันเอง ดังกรณีความขัดแย้งระหว่างครูบาศรีวิชัย กับพระครูมหารัตนากรเจ้าคณะแขวงลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพราะครูบาศรีวิชัยถือธรรมเนียมปฏิบัติตามจารีตเดิมของล้านนาสวนเจ้าคณะแขวงลี้ ซึ่งใช้ระเบียบวิธีปฏิบัติของกรุงเทพ ซึ่งเห็นว่าครูบาศรีวิชัยทำหน้าที่พระอุปัชฌาย์ โดยไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าคณะแขวงลี้ จึงถือว่าเป็นความผิดเพราะตั้งตนเป็นพระอุปัชฌาย์เอง และเป็นพระอุปัชฌาย์เถื่อนครูบามหารัตนากรเจ้าคณะแขวงลี้กับหนานบุญเติง นายอำเภอลี้ได้เรียกครูบาศรีวิชัยไปสอบสวนเกี่ยวกับปัญหาที่ครูบาศรีวิชัย เป็นพระอุปัชฌาย์บวชกุลบุตรโดยยม ได้รับแต่งตั้งตามพระราชบัญญัติการจับกุม ครูบาศรีวิชัยสามารถแบ่งช่วงเวลาออกเป็น3ช่วงเนื่องจากเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกือบ30 ปี และแต่ละช่วงจะมีรายละเอียดของสภาพสังคมที่แตกต่างกัน ผลงานชิ้นสำคัญ การสร้างถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพแน่นอนทีเดียวการมีถนนขึ้นดอย ท่านครูบาศรีวิชัยยืนยันกับหลวงศรีประกาศว่าต้องทำถนนขึ้นดอยสุเทพสำเร็จแน่ๆขอให้เชื่อเถิดคุณหลวงไม่มั่นใจเลย จึงขอร้องให้ครูบาศรีวิชัยอธิษฐานทบทวนอีกครั้งหนึ่งครูบาศรีวิชัยก็รับคำ ครั้นเวลาล่วงเลยไปอีก ประมาณ10 วันหลวงศรีประกาศก็ไปพบครูบาศรีวิชัย ที่วัดพระสิงห์เป็นครั้งที่3ครูบาศรีวิชัยก็ยังคงยืนยันว่าสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพสำเร็จพร้อมกับเล่านิมิตประหลาด ที่เกิดขึ้นให้ หลวงศรี ประกาศฟังว่าในขณะที่กำลังทำการอธิษฐานเรื่องสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพว่าจะสำเร็จ หรือไม่นั้นท่านได้เคลิ้มไปว่าได้แลเห็นชีปะขาวองค์หนึ่งนำท่านเดินทางจากเชิงดอยไปจนถึงบันไดนาควัดพระบรมธาตุดอยสุเทพแล้วท่านก็ตกใจตื่นท่านเชื่อว่านี้คือนิมิตที่เทวดามาบอกกล่าวให้รู้ว่าจะสามารถสร้างถนนขึ้นสู่ดอยสุเทพได้อย่างแน่นอน ขอ6 เดือน ครูบาศรีวิชัยได้รับปากว่าจะเป็นประธานในการสร้างถนนสายนี้ให้แล้วเสร็จภายในเวลาเพียง6 เดือนนั่นทำให้หลวงศรีประกาศผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่หนักใจยิ่งขึ้นเนื่องจากบริเวณเชิงเขาขึ้นดอยสุเทพจนถึงบันไดนาควัดพระธาตุนั้นเป็นป่าใหญ่ และหุบเหวลึกหลายต่อหลายแห่งการที่จะสร้างถนนได้นั้นต้องสำรวจทางแผนที่จะทำรายละเอียดเส้นทางที่จะสร้างและอื่นๆอีกมากหลวงศรีประกาศได้รับเป็นธุระเรื่องนี้การสำรวจเส้นทางถนนสายนี้ใช้เวลาเป็นเดือนเลยทีเดียว ในที่สุดก็สำเร็จ หลวงศรีประกาศได้นำเอาแผนที่เสนอให้พระครูบาศรีวิชัย ดูแนวการสร้างถนน ด้วยรวมระยะทางจากเชิง ดอยสุเทพถึงบันไดนาค วัดพระธาตุดอยสุเทพทั้งหมด 11 กิโลเมตร 530 ข่าวเรื่องครูบาศรีวิชัยจะสร้างถนนได้แพร่ออกไปเรื่อยๆเป็นที่กล่าวขวัญกันทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเห็นว่าการสร้างถนนสายนี้ทำได้ยากแต่บรรดาสานุศิษย์ และผู้ใกล้ชิดพระครูทั้งหลายต่างเชื่อว่า ท่านสามารถทำได้อย่างแน่นอนในจำนวนนั้นก็มีเจ๊กโง่รวมอยู่ด้วยทันทีที่เจ๊กโง่รู้ข่าวก็รีบไปหาครูบาศรีวิชัยอย่างเคยถึงแม้จะถูกลอบยิงปางตายมาแล้วก็ตามความช่วยเหลือสิ่งแรกของเจ๊กโง่ ก็คือการพิมพ์ใบปลิวบอกข่าวเรื่องพระครูจะสร้างถนน โดยใช้เงินส่วนตัวพิมพ์ขึ้นเอา 5,000 แผ่นแจกจ่ายทั่วไปต่อมาเจ้าแก้วนวัดเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ก็มีศรัทธาช่วยพิมพ์อีก 5,000 แผ่นเช่นเดียวกันทำให้ข่าวแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ปฐมฤกษ์สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ เมื่อ 9 พฤศจิกายน 2477 โดยเจ้าแก้วนวัดเป็นผู้ลงจอบปฐมฤกษ์ ครูบาศรีวิชัยได้กำหนดฤกษ์ที่จะลงมือขุดจอบแรกสำหรับการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพในวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2477 และพิธีทางประวัติศาสตร์อันจารึกไว้คู่นครเชียงใหม่ ก็เริ่มขึ้นท่ามกลางประชาชนชาวเชียงใหม่ และลำพูนเป็นจำนวนมาก เวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 9 พระครูบาเทิมประกอบพิธีชุมนุมเทวดาบวงสรวงอัญเชิญเทวดาทั้งสี่ ทิศ เวลา 10 นาฬิกา จึงเริ่มลงจอบแรกเจ้าแก้วนวัดเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ทรง เป็นผู้ขุดจอบแรกเป็นปฐมฤกษ์เริ่มต้นงานอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ท่ามกลางเสียงสวดชยันโตชัยมงคลขาจากภิกษุสานุศิษย์ของท่านพระครูบาศรีวิชัย หลังจากวันนั้นก็ได้มีประชาชนจากทั่วสารทิศมาช่วยกันสร้างถนนร่วมเป็นอานิสงส์ พร้อมกับนมัสการท่านพระครูบาศรีวิชัย เป็นจำนวนมากจนถึงกับต้องแบ่งพื้นที่การสร้างเป็นระยะระยะในตอนเช้าก็ได้มีประชาชนนำเอาข้าวสารอาหารพืชผัก และอาหารข้าวหวานมาทำบุญกันอย่างล้นหลามยิ่งนานวันคนยิ่งทวีมากขึ้น ผลงานรุดหน้าในแต่ละวันเป็นที่น่าอัศจรรย์ต่างก็อยากทำบุญกุศล และชมบุญญาธิการบารมีของพระครูบาศรีวิชัย ในที่สุดถนนที่ทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นก็สำเร็จลง ภายในระยะเวลา 5 เดือน 22 วัน ซึ่งเป็นระยะเวลาที่รวดเร็วมาก โดยไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินเลยแม้แต่บาทเดียวนี่คือบารมีของครูบาศรีวิชัย โดยแท้ 30 เมษายน 2478 คือวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งของนครเชียงใหม่ เพราะเป็นวันเปิดถนนให้รถขึ้น ดอยสุเทพเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ครูบาศรีวิชัย ครูบาเทิมหลวงศรีประกาศเท่าแก่โง่และบุคคลอื่นๆ ซึ่งมีส่วนร่วมในการสร้างถนนขึ้นดอยสุขมาชุมนุมอยู่กันอย่างพร้อมพรั่งเพื่อรอเวลาที่เจ้าแก้วนวัดเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ จะมาทำพิธีเปิดถนนขึ้นดอยสุเทพ และประทับรถยนต์ขึ้นดอยสุเทพเป็นคันแรก ครั้นได้เวลารถยนต์ของเจ้าแก้วนวรัตน์ก็แล่นมาถึงปรำพิธีที่เชิงดอยสุเทพทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และก็ประทับรถยนต์เรื่อยขึ้นไปตามถนนที่เพิ่งสร้างเสร็จจนกระทั่งถึงเชิงบันได นาค วัดพระบรมธาตุวัดดอยสุเทพใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษตามสภาพถนนที่เป็นเพียงดินในครั้งนั้นเจ้าแก้วนวรัตน์เสด็จขึ้นไปทรงนมัสการพระบรมธาตุอุยสุปแล้ว ประทับรถยนต์เสด็จสู่นครเชียงใหม่ดอยสุเทพ ก็มีถนนสำหรับรถยนต์ขึ้นไปนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาถนนสายนั้น เมื่อสร้างเสร็จใหม่ๆมีชื่อว่าถนนดอยสุเทพครั้นต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็นถนนศรีวิชัย เพื่อเป็นเกียรติแก่ครูบาศรีวิชัยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ